ให้รอ3 วัน 7 วันรอจะไม่ไหวอยู่แล้ว บอกว่าเดี๋ยว ถึงปุ๊บแต่งปั๊บถึงปั๊บแต่งปุ๊บนี่แม้แต่เงาหัวใครในบ้านนี่ไม่เคยอยากเห็นเลยมีแต่พ่อผัวมาดอมดอมมองมองหน้าห้องนอนทุกวันเลย
อีหนู
คุณพ่อ
เออ พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว
คุณพ่อคะ
ทำไมลูก
คุณพ่อบอกว่าถ้าแม่ทัพทุกคุณมาจะแต่งงานกับหนูนี่หนูไม่อยู่บ้านผู้ชายนี่คนอื่นเขาจะเอาหนูไปล่ำไปลือนะคะป่านนี้ผู้ชายยังไม่มาเลย
เออ ไม่เป็นไรลูกพ่อมาบอกข่าวดีว่าตอนนี้แม่ทัพนุกูลมาบ้านแล้ว
มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วลูก
หล่อไหมคะ
รับรองหนูต้องไปดูกับตาของหนูเอง
รูปร่างก็เหมือนคุณพ่อแน่เลย
เฮ้ย รอ
อยู่ไหนอะคะ
เดี๋ยวกำลังมาลูก
หรอคะสูงไหมคะ
ก็จะเท่าหนูเนี่ยเท่าเทียมกันลูกเอ้ยผิวเหมือนกันเลย
สูงเตี้ยไม่สำคัญค่ะเวลานอนก็เท่ากันหมดค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยรับรองไม่ผิดหวังแน่
จริงเหรอคะ
ลูกของพ่อติดพ่อ
จริงเหรอคะ
จริงๆไม่ใช่
ไม่เอาได้ไหมคะถ้าเหมือนคุณพ่อนะ ไม่ได้ค่ะ
มาแล้วครับผู้ชม
ไปต้อนรับลูกไป
เธออยู่ ที่ไหนเนาะเธออยู่ที่ไหนเนาะ เธออยู่ตรงไหนเนาะเธออยู่ตรงไหนเนาะ เธออยู่ที่ไหนเนาะ
โอ้
เธออยู่
คุณเซนได้ดูครับ
ตูดใครวะเนี่ย
ไม่มีเจ้าของ
อ้าวไม่มีเก็บได้กูเอานะ
เฮ้ย
เจอง่ายๆเงี้ยตูดเลียดตูดหล่นเลย
ดูสิพ่อผัวบอกรูปร่างพอๆกับพ่อ นี่รูป
มันน่าจะดึงขึ้นอีกหน่อยทำไมไม่
พอแล้วเลิกดึงแล้ว
เหมือนมันจะติดอะไรข้างล่าง
ปิ้นไปปิ้นมาแล้ว สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ชื่ออะไรคะ
คือ
อ๋อไม่ต้องพูดค่ะหนูเนี่ยเป็นคู่มันคู่หมายมันมาตั้งแต่แบบเบาะตอนนี้แบแบะแล้วไม่ยอมยกขันหมากมาตบมาแต่งรอแล้วเลยอีกใช่ไหมฝนตกลงมาจ้าจ้าจ้ามันยังไม่หายแห้งเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเยอะค่ะเข้ามานี่มาเลย
อ้าว
โอ้ย
มาหรือยังวะเนี่ย
เข้ามา
อ้าว
คุณพ่อคะถอยหน่อยค่ะ
โอ้ยไอ้หนู
ฮะ
ผลักพ่อทำไมลูก
มือยังจับเขาอยู่ค่ะนั่น
โอ้โหเอา
มุนเข้าไปข้างใน
อะไรนะ
มุนเข้าไปข้างในเลยครับ
คุณพ่อ
ทำไม
แต่งงานเลยค่ะแต่งงานเลยค่ะแต่งงานเลยนะคะ
เดี๋ยวไอ้หนู ทำอะไรลูกเนี่ย อะไรอ่ะ
คุณพี่นุกูลเนี่ยค่ะ
ไหนนุคุณ
เนี่ยค่ะ
โอ้โห ยนี่ตาเจ้าทำไมต่ำขนาดนี้ มองไอ้นี่เป็น
ก็ตาต่ำที่ครับผมไม่ได้คิ้วสูงอย่างท่านนี่
มึงนี่สรรหายอกย้อนมันไม่ใช่แม่ทัพที่คุณ
แล้วนี่คือใครอ่ะ
มันคือไอ้ส้วม
เฮ้ย ใครมึงอ่ะ
ไม่น่ามานะจะได้กันอยู่แล้วนะ ถ้ามันเผลอโดดปุ๊บไปไหนแล้วเรียบร้อย
มึงคือใคร
มันคือคนใช้
ชื่ออะไรมึงอ่ะ
ของแม่ทัพที่คุณ
คุณเซ็งครับ
ชื่อฮุนเซน
ครับผม
คล้องกับหนูเหมือนกันนะคะเพราะหนูมีชื่อเล่นอยู่ฉันชื่ออุ้งอิงจ้ะ
โอ้โห
ว่ายังไงคะอังเคิล
คู่กันเลยเนาะหนาหลานหรือไงนะ
มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูและไหนแล้วไม่ทำกับกูนะอย่าบอกนะว่าโกหกเอาใครไม่รู้มาย้อมแมวเพราะฉะนั้นถ้าโกหกแบบนี้ยึดสมบัติยึดเลยยึดไม่ต้องอยู่
โอ้ ย เดี๋ยวมาใจเย็นๆโอ้โหเสียงนี่แวดแวดเลยเนี่ย
ก ว่าจะเจอตัวจริงไม่มีผัวละทางเลยเหรอ
เฮ้ยมึงว่ากูหรือเปล่าเนี่ย
ลูกสะใภ้กูนะเนี่ย
แหมบริการดีจังนะพ่อผัว
มา
เตรียมผ้าไว้ให้เยียบ
มาลูก ไปตอนรับมาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พอดียินเสียงเดินมาแล้ว
เธออยู่ที่ไหนเนาะ เธออยู่ที่ไหนเนาะ
โอ้โห
เธออยู่
เป็นไงลูกสะใภ้กูเป็นไง
ไม่ไหวแล้วครับ
เธออยู่ที่ไหน คนนี้เหมือนคุณพ่อแน่เลยค่ะ
เหมือนพ่อไหมลูก
เหมือนค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยลักษณะ
ทำไม
ตอแหลไม่เบา
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกสะใภ้กูอีกไหม
มึงด่ากูหรือเปล่าเนี่ยหุ่นเซน
ไม่ได้ว่าพูดถึงพรสวรรค์ส่วนตัวของเขา
มึงนี่ปากเนาะ
คนเราเนี่ยไม่ได้ตอแหลกันง่ายๆนะไม่ใช่ดึกแต่ก็ตอแหลก็ตอแหลเลยคนไม่มีพรสวรรค์ตอแหลไม่ได้แล้ว
ทำไม โอ้ยนี่มึง
วาสนาดีไว้เนี่ย
วาสนาดียังไง
พรสวรรค์ตอแหลดีจัง
มึงด่าหรือชมเนี่ย
เอ๊ะชมสิ
สงสัย น้องแนนมันขี้สงสัย
ถามมา
ทั้งยาวทั้งใหญ่ผัวใครกันเล่า
ยังไม่มีเมีย
กินอะไรทั้งหล่อน่ารักไหนบอกไอ้บางและโฆษณาหรือเปล่า
ไปจับไง
รักน้องแนนหน่อยนะนิ้วจา
ลูกสะใภ้นะครับลูกสะใภ้
จะให้พี่มาดูดนมจากเต้า
ลูกสะใภ้นั่นนะ
เละตัวลืมแล้วชวนเล่นเอาหน่อยเงาตอนเย็นทำเป็นขี้เงาไว้ได้ไงไว้ทำน้ำยืนเสร็จหนูจะใหญ่หรือเล็ก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลองทายสิเรา
โอ้โห
ต้องดื่มลองกระทิงแดง
เดี๋ยวก่อน
อะไร
แป๊บนึง
ลักษณะจะขายไม่ได้แล้วมั้ง
ไอ้แฟน
เฮ้ย
เขาไม่
ปากมึงเนาะ
ปากไม่ดีมึงเนี่ยเขาให้กิน
มีไงล่ะแม่
ป้ามาเอาของมันกลับมาเอากลับไปเลยมันปากดีป้า
โอ้ยมันโอ้โห โอ้ยมันเลีย
กูไม่กินแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
แล้วไม่รู้ไม้ไหนด้วย
จะเอาต่อไปเถอะ
แกทำอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย
ก็เผื่อมาเอาคืนไง
กิน
แม่ค้าไก่ค่ะเขาให้มาตั้งเยอะมันไม่แบ่งใครเลยมันเอาลิ้นเลียไก่หมดเลยค่ะ
แล้วมี กูเลียไม้เดียวควาย
มึงเลียไม้นี้แล้วมึงก็เอาเก็บไว้ในถุงแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าไม้ไหนที่มึงเลียน่ะ
กูก็จำไม่ได้แล้วล่ะ
โอ้แล้วมึงไม่ทำสัญลักษณ์ไว้วะ
ไม่ทันนะมันลงถุงไปแล้ว
โอ้โห
มึงนี่
นี่ต้องเอามาอีก2 ชุดนั่นแหละครับ
มึงนี่สุดยอดมนุษย์จริงๆ
ลิเกเราเป็นปรปักษ์กับยาลดความอ้วน
อะไรจ๊ะ
ไม่ร้องแล้ว เข้ากันเลยค่ะ คุณพ่อค่ะ
ทำไม
หล่อเหมือนคุณพ่อ
โอ้โห
หนูชอบ
หมด เอา
หล่อเหมือนคุณพ่อ
เฮ้ยชิบหายรถลูกกูอยู่นะลงไปเลย
หนูขอ
มึงบ้าไหมเนี่ยกูเป็นพ่อนะเนี่ย
เอ้ยทำไมอ่ะ
ไปทำไมวะ
ทำไม แกกินไม่นี่
โอ้แต่เอิญ
สุดยอด
มึงไปกินเลยนะไม่กินแล้ว
ไม่แล้วก็แล้วฟันตัวเองก็ไม่มี
มึงไม่ต้องบอกแล้วมึงเอาไปกินแล้วไม่กินมึงแล้วอ่ะเขาเอามาให้กู
ไม่แต่มึงก็กินไม่ได้เพราะมึงไม่มีฟันเคี้ยวถูกต้องไหม
กูอมได้
เดี๋ยวมึงเอา
ใครอมไข่มาปุ๊บแต่งปั๊บเลยค่ะมาปั๊บแต่งปุ๊บเลยแต่งเลยค่ะคุณพี่ขามาค่ะหล่อจังเลย
แต่งเลยเหรอ ไอเอิญ
คนพ่อคนแม่หล่อไหมคะ
ไปเอาสังมา
หล่อติดไข่เนี้ย
มึงนี่ห่วงกิน
หล่อจริงๆเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวมันโอ้โห
ดู มึงทำอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยชิบหายใครจะกินของมึงเนี่ยโอ้โหแล้วไปตรงนั้นไอ้ โอ้ลุงทำ ลุย โอ้โห
ไม่ต้องแตกทีละ
ไปเอาสังมา
คงไม่มีใครนึกอยากกินอีกแล้วมั้ง
ไม่กินแล้วไปเก็บเลยเอาสังมา
จะได้สบายใจ
ไปเก็บเลย
ไปเอาที่ไหนละสั่งอ่ะ ตายหาตั้งนานนมแล้ว
หอยที่มันหลังน้ำสังอ่ะ
หอยก็หอยสิ
นั่นแหละไปมา
บ้านแกแกก็ไปเอาสิฉันจะไปรู้ไงหอยอยู่ไหนอ่ะ
มึงนี่เรื่องมา
ถ้าเกิดฉันไปเอาหอยชาวบ้านมาแล้วเขามันว่ามาไง
อ่ะ มึงนี่
มึงเป็นคนใช้แล้วมึงมาใช้เจ้าของบ้าน
มึงใช้ไอ้เวรเอ้ย
ก็ใช้เนี่ยก็ไปสิ ยังจะมาบึนอีก
แต่งงานเลยไหมคะ เข้าหอเลยไหมไม่ต้องแต่งแล้วไหม
นี่
วันนี้จะ 41
หอยอยู่ตรงนี้นู่นมันเดินไปนู่นนู่น
ก็มันโง่ไง
ไม่น่ามีโมโหแม่ฉันจังเลยครับเนี่ย
ทำไม
นึกยังไงถึงมาเอาตอนนี้เป็นผัวซะวะ ผัวจะมีผัวไม่ได้แล้วมั้ง เขาเตรียมหอยไปนู่นเดินแม่งมาบ้านใต้นี่ ไปเอาหอยใครเข้ามาล่ะ ไม่
โน้ตอยู่โน้ต ของใครอ่ะ
เฮ้ย
เขาเตรียมไว้ให้นู่นนู่น
เฮ้ย
ของใคร
เอาไม่ถูกอันที่เขาเตรียมไว้
น่ะเดินมาแดงเข้าตาจ้ะ
เดินยังคนจะไปไม่ไหว
เร็วๆค่ะคุณพ่อหนูไม่ไหวแล้วค่ะ หนูจุกจมูกแล้วค่ะ
เดินนี่ปลายเท้าแบะเชียวกลัวโงนไง
แล้วเอาไปเนี่ย กินก็กินไม่หมดฟันตัวเองก็ไม่มีอ่ะดูดิ
โอ้โหมึงกินเลยนะ
แล้วก็เหนียวต้อง 4-5 ห่อ
เอาละ วันนี้เป็นวันแต่งงานของเจ้าทั้งสองอะไร
เจ๊เจ๊เจ๊มาคืนไปเอาคืนไป
เอาคืนทำไม
ลำคาญได้ก็มี
จะคืนได้ยังไงแกอมไปทุกไม้แล้วนะ
ขายต่อก็ได้มาละสิขายกันมาเจ็ด
โอ้ เอากำไรไป3 บาทเลยเนาะ
สรรหาเหลือเกิน เอาละวันนี้เป็นวันมงคลที่ดีเป็นวันที่5วันเสาร์ขอให้เจ้าทั้งสองคนจงมีความสุขความเจริญ
5วันเสาร์เหรอพ่อ
วันที่5วันเสาร์ไงวันนี้วันดี
เสาร์ห้า
นั่นแหละไม่เสาร์ห้า ก็ขอให้เจ้าทุกคน มีความสุขความเจริญถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกมีหลานให้พ่อไวๆนะลูกนะให้รวยๆเฮงลูกสมความมุ่งมั่นปรารถนา
พ่อมันหลินดีจังเลย
ไม่ต้องมายุ่งกับพ่อแล้ว ไอ้หุ่นเส้นไปแล้วมึงอ่ะมึงนี่วน
ยืนหมุนเป็นลูกข่างเลย
เร็วๆว่ะกูจะไม่ไหวแล้วอยากเข้าหอแล้ว
ไหนเลยครับ
ครับ
มาจากไหนครับมาจากจันทร์ใช่ไหม
จันทบุรีครับ
มาจากจันทร์
ใช่ครับ
เหมือนกันครับ
ทำไม
ผมก็มาจากจันทร์
จันทร์ไหนครับ
กว่าจะถึงจันทร์นี่ผ่านอังคารพุธพฤหัสศุกร์มาก่อน
อันนี้มันวันแล้ว
เร็วๆเร็วๆกูไม่ไหวแล้วอยากเข้าหอ
เอาออกมาให้เห็นไม่ได้ครับเดี๋ยวมันหยาบเราเก็บไว้แต่มันจะได้ไม่หยาบ ขอให้อยู่ดีมีทุกข์สุขไม่ต้องหา
เฮ้ย
อยู่แบบกระเสือกกระสุนอยู่แบบทุรนทุราย
อ้าว ลิเกไม่เป็นไร โยนไปดิ กูเสียเวลากับตรงนี้ที่มึงหาไก่รู้ป่ะ คุณพี่เอามาแล้วก็โยนไปดิไป
ขอให้อยู่ดีมีทุกข์สุขไม่ต้องหาอยู่แบบกระเสือกกระสนอยู่แบบทุรนทุรายอยู่แล้วก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องไป ผัวก็หาเมียใหม่เมียก็หาผัวใหม่หาใครไม่ได้ก็กูนี่
เฮ้ย
จะบ้าไงเนี่ยอวยพรอะไรแบบนี้ล่ะ
ทำไมล่ะแบ่งเบาภาระเจ้านายไง
เห็นไหมแทงถุงแตกไปแล้วเนี่ย
ตาเตือก็เหลืองเลยนะรู้ไหมนะ
ทำไมฮะ
ตามันเหลืองไง
แล้วไง
แล้วไงจะไม่ไหวนะ
มันถุงแตกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมน่ะ
เดี๋ยวก็เอาถุงซับได้
อวยพรแค่นี้อะวันเนี้ย
แต่ก็คู อยู่ดีมีสุขถูกหวยทุกงวดทุกงวด
อ้าวแล้วไม่อวยพรให้กูน่ะ
งวดนี้ถูกก็ไม่ได้ตังค์ว่ะรางวัลที่หนึ่ง ก็ถูกตัวเดียวไง
แล้วไม่อวยพรให้คู่บ่าวสาว
อวยพรแล้วไง ขอให้สุขีสุขขังสุขาลังสุขาลูใช่นะฮะ
เออ
คาลูคาหลัง เชิญครับเชิญเลยครับ
หลอกกันพอ หรือ ยัง
มีเล็กโทนด้วย
หลอกกันพอหรือยัง ยังไม่ขุด
นอนไหม
ลงฟ้า อยากอายแขกไหมคะ ด้วย ร้าย คนที่ซื่อเสมอ
เปล่า
อย่าตะบิดตะบิดนะคะ
ไปควงหน้าใหม่มาเย้ย กระทบ กระเทือนใจ เก่ามันเซ็งใช่ไหม
เต้นไหมเต้นไหม
หน้าใหม่มันดู เข้าที
วันนี้มีนักร้องมาลูกเอ้ย
คนที่อยู่ทางนี้ ว่าไง
ยิ้มหน่อยไหม
ฉันก็บอกเธอนะ จะมาเสีย
ยิ้มหน่อย
ทำไม เธอไปอ้อนออดกับใคร แล้วมาบอกว่า รักฉัน
วันนี้มีแขกสำคัญนะลูก
ไอ้หนู ไอ้แขกบ้างแขกพ่อเยอะ
โอ้โห
หนูอยากเข้าหอแล้วค่ะ
ใจเย็นๆลูก
ไปตายไปเป็นเธอจะ ไม่ว่ากัน จับปลาสองมือ ไม่ถือภาษิตโบราณ ให้องค์ส
กลับไปเล่นที่บ้านเถอะพ่อ
มเด็จพระ มาพูดกับฉัน จ้างฉันก็ไม่ลง
ปล่อยมัน
ยิ้มหน่อยสิงานแต่งแล้วเนี่ย
จ้ะ
หลอกกันพอหรือยัง
หล่อจังเลย
โก หกน้ำใจหรือ
ชอบ
ยัง
อีหนูเอ้ย
เธ
ใจเย็นลูก
หนูไม่ไหว
อได้ สุขสมหวัง ทุกอย่า
ไอ้นี่ก็กินจริงๆ
ง ฉัน สิหลอกกันน้อง หลอกเป็นใจใครบ้าง คนที่
เฮ้ย
ถูกหักหลัง
โอ้โหมันกินจริงๆนะ
มันเจ็บฝังใจ
โอ้โห
ไปนานไปทำให้กู
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เรือแก้ว
ไปไหน
เงาหอ
เรือแก้ว
ได้โปรดฟังเดี๋ยวแก้วก่อน คือแกไม่ได้ตั้งใจ
เจ้าทำแบบนี้หมายความว่ายังไง เจ้าฉีกหน้าพ่อเหรอ
คือแกไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้น
คำพูดพ่อ มันสำคัญไม่เพียงพอ มันยังไม่อยู่ในใจของเจ้า ในเมื่อเจ้าทำเช่นนี้
เจ้าพ่อ
พ่อเคยรักเคยเมตตาเคยสงสารเจ้า แต่เจ้าไม่เคยคิดถึงพ่อสนิทนับแต่จากนี้เป็นต้นไป ต้น กระท่อมท้ายสวน ไป เจ้าไม่สมควรอยู่ณสถานที่นี้ไป ไป